เจาะลึก Google Nest Mini โคลอนลำโพงอัจฉริยะตัวจิ๋วพร้อมระบบการสั่งงานด้วยเสียงในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนเปรียบเสมือนกับปัจจัยในการดำรงชีวิตอีกอย่างหนึ่ง ที่เราต้องพบเจอหรือต้องได้ใช้มันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร การเดินทาง การศึกษาจนไปถึงในบ้านของเราเอง มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ และอำนวยความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Google Nest Mini ลำโพงอัจฉริยะที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงของระบบ Google Assistant ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกมากมายในด้านต่างๆให้กับเราครับ แต่ไอที่ว่าสะดวกนั้นมันสะดวกแบบไหนกันล่ะแล้วมันทำอะไรได้บ้าง วันนี้ผมก็จะมาเจาะลึกความสามารถของเจ้าตัวนี้กันแบบชัดๆครับผม ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Google Nest Mini ตัวนี้กันดีกว่าครับผม Google Nest Mini คืออะไร Google Nest Mini คือลำโพงอัจฉริยะขนาดเล็กที่ผลิตและพัฒนาโดย Google โดยสามารถใช้การสั่งงานด้วยเสียงของระบบ Google Assistant เพื่อช่วยให้เราค้นหาข้อมูลต่างๆด้วยคำสั่งเสียง รับข่าวสารอัปเดตด้วยเสียงสั่งให้เล่นเพลง วิดีโอ หรือภาพ รวมทั้งควบคุมอุปกรณ์สมาร์ทโฮมต่างๆที่เชื่อมต่ออยู่ ให้เปิดทับปิด หรือสั่งงานให้อุปกรณ์เหล่านั้นสามารถทำสิ่งต่างๆให้เราได้ผ่านคำสั่งเสียงของเราครับ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยเจ้าตัวนี้กันมาบ้างแล้ว หรืออาจจะเคยใช้งานตัว Nest Mini รุ่นก่อนที่ใช้ชื่อว่า Google Home Mini และเกิดคำถามว่าแล้ว2ตัวนี้มันแตกต่างกันอย่างไรล่ะ ผมมีข้อสรุปความแตกต่างให้ทุกท่านเข้าใจกันได้ง่ายๆครับ Google Nest Mini มีรูด้านหลังลำโพงวงเล็บเปิด wall mount วงเล็บปิดสำหรับไว้แขวนกับผนัง ในขณะที่รุ่น Home Mini ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเอาไมโครโฟนในตัวที่มากขึ้นกว่าเดิมเป็น 3 ตัว จากตัวเก่ามี 2 ตัว ทำให้การสั่งงานด้วยเสียงนั้นราบรื่นขึ้นไม่มีติดขัด ระบบเสียงที่ดีขึ้นเพิ่มเสียงเบส 40% และลำโพงแบบ 360 ดาวสู่เราทำให้การเล่นเพลงบน Nest Mini นั้นมีมิติมากกว่าเดิม ได้อรรถรสมากขึ้น มีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวของมือ เมื่อเราเอามือเข้าไปใกล้ๆ Nest Mini ปุ่มบนลำโพงจะสว่างส่องแสงขึ้นมาให้เราเห็น เพิ่มระบบ Machine Learning เรียนรู้คำสั่งของผู้ใช้งานเสียงของผู้ใช้งานทำให้การตอบสนองรวดเร็วทันใจ มีประสิทธิ์มากกว่าเดิม เพียงเท่านี้หลายท่านคงพอจะเห็นภาพกันบ้างแล้วใช่ไหมครับว่า2รุ่นนี้มันต่างกันอย่างไร ต่อไปผมขอลงรายละเอียดเจาะลึกกันเลยครับว่าความสามารถของมันนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อไขความกระจ่างให้กับผู้ที่ยังไม่เคยทราบกันมาก่อนครับผม ความอัจฉริยะที่มาพร้อมกับความสามารถ 1 จุด เข้าถึงทุกๆข้อมูลข่าวสาร พยากรณ์อากาศ สภาพการจราจรได้ทุกเวลา เพียงแค่เราถาม Google ว่าเครื่องหมายคำพูด OK Google พยากรณ์อากาศวันนี้เป็นอย่างไรหรือ OK Google ตอนนี้รถติดไหมรวมไปถึง OK Google อัปเดตข่าววันนี้ให้ฟังหน่อยรวมไปถึงหากเราต้องการเบอร์ของช่างประปา ช่างซ่อมรถ ช่างไฟแถวบ้านไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม เราสามารถรับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ด้วยคำสั่งของเราแค่นั้นเองครับ 2 จุด เล่นเพลงจาก Spotify หรือ Yahoo บีรวมไปถึงแอปเพลงอื่นๆผ่าน Nest Mini และ Smart Speaker Device ทำให้การฟังเพลงของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยที่ไม่ต้องจับมือถือ แค่บอกกับ Google ว่า OK Google เปิดทับเล่นเพลงบน Spotify Yahoo เท่านั้น และยังสามารถควบคุมเพลงได้อีกเพียงแค่บอกให้ Google เล่นเพลงถัดไปหรือเพลงก่อนหน้ารวมไปถึงให้เล่นแบบสุ่มหรือวนซ้ำเพลงเดิม และหากที่บ้านเรามีลำโพงสมาร์ทอย่างแบรนด์ Sonoff เรายังสามารถสั่งให้มันเลือกเล่นเพลงผ่านลำโพงนั้นได้อีกด้วย แม้ว่า Google Nest กับ Sonoff จะอยู่คนละห้องก็ตามวงเล็บเปิด OK Google เล่นเพลงใน Spotify บน Sonoff วงเล็บปิด สะดวกใช่ไหมล่ะครับ 3 จุด เรียกใช้งาน Netflix และ Yahoo บน Google Chromecast แน่นอนว่าเจ้าตัว Nest Mini ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ที่จะให้เราชม Netflix จาก Google Chromecast ผ่านหน้าจอใหญ่ๆได้อย่างสบายๆ ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากๆบางเช่นถ้าใน Google Home เราตั้งชื่อ Chromecast ของเราว่าทีวีก็ให้สั่งไปว่า OK Google เล่น Itaewon Class ใน Netflix บนทีวีเท่านั้นเองครับผม 4 จุด โทรหาคนในครอบครัว หรือเบอร์ใดๆก็ตาม เพียงแค่เราให้คำสั่งกับ Google ไปอย่างเช่น OK Google โทรหาแม่เป็นต้นมันจะทำการโทรออกจากมือถือของผู้สั่งงานผ่านลำโพงได้เลย และที่สำคัญคือเราสามารถแอบเสียงใน Google Assistant เพิ่มได้ และจดจำเสียงของคนเหล่านั้นได้นั่นหมายความว่าเวลาที่เราบอกให้โทรหาแม่มันก็จะรู้ทันทีว่าต้องโทรหาแม่ใครฮ่าฮ่า